พาราน้องอยู่ที่สองเก้าห้านะคะ มากระสบู่กับเบอร์ตามนาตการที่สามที่สี่เป็นการขายกาแฟที่ม่วนคักเนี่ย สกปรกด้วย โอ้ย เฮ้ยเมีย แม่ อย่ากดกระดิ่งน้องสิตื่น ให้มันตื่นโลดค่ะจะได้ไปเฮ็ดไอ้นั่นอันนั้นโทรศัพท์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้า ไม่รู้ยังไม่ได้เจอกันเลยยังไม่ได้เดินมานี่นะนอนอยู่นู่นหรือเปล่า เขามาถึงหรือยัง เขาไปงานต่อหรือเปล่าไม่รู้คือกันเด้ ไม่เห็นกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ่แม่นเราสิไปหาหมอบ่แม่ ตายแล้วล่าสุดเวลาเข้างานแล้วตาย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 ไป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 เข้างานไปเข้างาน เลยเวลาเข้างานก็เตาหัว ไอ้เมจิ ข้าแต่หัวแม่นั่น สัวที่สันเวียงพญตุ่มมันเป็นเรื่องเรื่องต่อเนื่องจากหมู่บ้านนี่เขาบ่เสือเล่าไง เขาคือบ่เอาใบเสร็จให้เจ้า
อ๋อพ่อหัวก็สิรู้ เพราะว่าไปเสร็จไหมพี่ว่าไม่ต้องก็ได้
มันต้องมีใบเสร็จเอาไปลดหย่อนภาษีคุณไปทำอะไรมาดูดซ่วม
อ่าเมื่อหลัง
อืม
โอ้พ่อบ่คิดว่าเมียจะบ่เสียใจ
ไม่แม่มา ไม่ได้ใส่ แม่อาบน้ำแล้วไม่ใส่ชุดนอนเพราะว่าตื่นลงมาว่าจะทำกิจกรรมหลายอย่างตื่นแต่เช้าไงตื่นเช้าไม่สลืมสลือแบบมันทันเวลาก็เลยอาบน้ำใช้เวลาอาบน้ำประมาณสามสิบนาที ก็เสร็จ แม่โดนไปเท่าไหร่หมื่นหนึ่งค่ะ สิบใบเท่า สองทอผักมันถ่วมหมดเลยมันซึมหมดเลย
หกพันห้าร้อยลิตรอ่ะ
ก็คอยทั้งบอกว่าให้ตวงให้คอยเบิ้งเทละลิตรเทละลิตร
เขาว่า โอ้เดี๋ยวผมลดตีเป็นเหมาให้พี่
กระจังว่าเลยเหรอเขามาตวงไปลิตรคือสมัยอัน
แสดงว่า
ตวงเขาขายตะกี้ว่าตวงไปลิตรเด้ถังลิตรแหละ
ว่าแสดงว่ามีน้ำข้างนอกมา
สมัยตะกี้ขายเขามันบางอยู่น้ำเรา เอาไปลิตรนึงก็ขีดไว้ เอาไปจากลิตรถังละสิบลิตรนั่นวะก็ขีดไว้ขีดไว้นั่นวะขายเขาสมัยโบราณน่ะ อันนี้ดูส่วมก็ต้อง ตักตวงไปลิตรคือกันสิแพงป่านนี้ ในบ้านด้วยได้ส้วมเต็มด้วย คิดไปลิตร คิดว่าคือโกงว่ะแม่ แมน หนูก็ไม่รู้ พอเจอตกใจเลยทำไมเยอะจัง หกใบเทาอ๋อ อันนี้มันถังใหญ่สองถังมันสามชั้นไง ถังพักอะอยู่บ้านเฮาจากถังเฮาเฮ็ดอะ บ้านเฮียนสามสองสัน
ถังธรรมดาสี่ถัง
สี่ถัง ถังละแปดร้อยขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยนะคะหนูไม่รู้เนาะ มันเอาเป็นเด้ เขาเพิ่งรู้เนี่ยมีประสบการณ์ครั้งแรกในกรุงเทพนี่แหละเพราะว่าปกติเราอยู่คอนโดคอนโดเขาก็รับผิดชอบในส่วนของพวกนี้ อันนี้ของเราเองเราก็ต้องรับผิดชอบเองเป็นแบบ ขอยก็เลยศูนย์ตะหมู่บ้าน ไม่ขอยบ่เคยเฮ็ดแพงป่านนี้ขอยบ่ได้ว่าดอก กิน
ว่าโพดบ่ได้วางเลย
กินข้าวมาแม่กดมาแม่บ่เลยสมเนี่ยเคยเห็นเพื่อนโดน ตกใจแจ้งตำรวจ มันคิดลิตรละพันห้าคิดลิตรคิดหกพันโอ้ หนูก็ครั้งแรกแม่นบอกว่าหรือว่ามันตัวหล่อเข้าวะ
มันโทรมาบอกแล้วลิตรละสองกวันเข้าถังมันกับสภาพไปเช็ครถก่อน
มันราคานี่อีหลีติ ไม่ค่อยโดนตัวหล่อว่ะ
หนูมันหลายบริษัทได้โทรหาข่อยมันสองลิตรละสอง
เอกชนแพงแม่ต้องใช้ของสำนักงานเขต
ลิตรละสองบาทลิตรละสองบาทเบิดทุกหม้อง
มันบ่ทัน เพราะว่ามันถ่วมหลายแล้วมันมืนหลายคนแล้วมันบ่ดี มันสกปรกขั้วตัวเนาะ มันก็ขึ้นซึมขึ้นจากนี่ไหม นั่นแหละก็ต้องแก้ไขด่วนๆแบบนั้น มาใหม่กันโอเคไปเข้างานก่อนจิ้มได้เลยนะคะกาแฟตะกร้าที่หนึ่งที่สองตะกร้าที่สามที่สี่คือมาร์คทองคำอุ้มรักกับสบู่นะคะ อาบน้ำแล้ววันนี้ อาบน้ำทาแป้งทากันแดดทาแป้ง ต้องใช่ใช่เดี๋ยวเราไปติดต่อไว้เราติดต่อไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ๋อเรื่องมันนั่น
อะไร
ยังก็ชมพู่สุนัข
แชมพูหมาหน่อยเด้อ เด็กแชมพูสุนัขเด็กลูกสุนัข
ลูกสุนัข
เอาที่แบบไม่ระคายเคืองถามเขาว่าสูตรไหนบ่ระคายเคือง แล้วก็แชมพูยาของแม่มันด้วยแม่มันแพ้
สุนัข
แก้แพ้ด้วย
แชมพูยา
แชมพูยาของสุนัขโตด้วยแก้แพ้ ขนร่วงอ่ะ ของลูกสุนัขก็ต้องที่แบบอ่อนโยนนะสูตรอ่อนโยนมากๆนะ
อืม
อย่าเอามามั่วๆนะลูกสุนัขเขาจะแสบตา
แป้งเลยส้มแป้งส้มหยังบ่ต้อง
อันใดที่เป็นของลูกสุนัขใส่ได้ถามเขา
แป้ง แป้งลูกสุนัขว่า
อาหารสำหรับลูกสุนัขเอามาแชร์เนี่ยอันนี้ไม่กินอาหารน้ำแม่มันผล อาหารเม็ดสำหรับวัยเริ่มต้น
ไม่เริ่มต้นได้ไหนครับซองสีชมพู
เหรอ
แม่น
ใช่เหรอ
แม่น
แม่มันก็กินบะเศร้ามาแง่กันนะ
แม่นมักเนาะ
สั่งจะซื้อซองกินผู้ไม่แนวนี่เบิดละ
โอเค
หยอกกันละตื่นแล้วโม่โม่โม่มาขายกาแฟ มันหูจากซื้อแล้วซุโม่มา นัดโตมามาขายกาแฟช่วยยายเร็ว นั่นถ้าเราเลี้ยงขายของนี้แหละแลนหางตกไปแล้วข้าน
มันคือตัวน้อยผิดปกติเนาะ
นี่แหละที่ว่าว่าของจริงนี่แหละของแพงอ่ะ ต้องหุ่นกระทัดรัดแบบนี้หัวเป็นแอปเปิลแล้วก็ตัวเล็ก พวกติดตามเสาไฟฟ้าห้ามเลยนะแม่ แมน อันนี้ไปได้เบอร์มาแต่ใส่บุนี่
ในเน็ตเนาะ
เออ
โทษในเน็ตเนาะรับดูดซ่วมอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า ก็ก็สิเสื้อข้าเจ้าน่ะ ขอโทษไปสามบริษัท ราคาเดียวกันเบิดเสนอมา
ทุกคนใครอยากมีไหปลาร้าแบบนี้ใครอยากมีคอแบบยาวๆแบบนี้ มีคอแล้วกาแฟอุ้มรักเลยนะคะเมื่อก่อนใครจะไปคิด ว่าอึ่งแบบค่อยจะกลายเป็นคนมีคอได้อะดู
ใส่เอื้องเดี๋ยวนี้คือว่ามันเอื้องอะไร
นี่มันก็ยังเหลือความเป็นเอวเป็นอกเป็นโพกอ่าเช็คก่อน
ลองดู
เอวโพกนมยังเหลือครบ
แล้วก็
อะไร ครบอันไหนที่มันควรจะมีเหลือมันก็เหลือนะคะนี่คือใส่เสื้อผ้าที่สบายสุดเสื้อผ้าที่รัดรูปสุดเลย
ว่าแม่หายารถบวมแล้วด้วยนะ
บวมยังนี่
นี่
มันก็ยังเป็นอย่างนี้ใครอยากใครอยากมีหุ่นสับต้อง กาแฟอุ้มรักเดี๋ยวไปเอาหลานมาขายกาแฟหน่อย มันอยู่ใส่ว่า ไอ้ตีน้อยของยายมานี่ไอ้ตีน้อยนี่ราคาพาราสูงมาก
มันสิเข้าไปนอน <laughs> ที่ควางมัน
บอมันไปคั่วนมเขา
เดี๋ยว
มันพากันมีแขวไปเลยไอ้ตีน้อยนี่พาราสูงมากเพราะว่า มันตัวเล็ก แต่ว่าหัวมันไม่โตปัญหาคือซุ้มหัวโตแล้ว
มาก
อ่าหนาง่ำง่ำโตน้อยๆไอ้ตีน้อยนี่ตาตีบอย่างเดียวหล่อมากไอ้ตีหน้าหล่อไอ้ตีหน้าหล่อไอ้ตีหน้าหล่อนะครับสวัสดีครับ แต่เราไม่ดามหูนะคะถ้าดามถึงจะได้แต่ว่าเราปล่อยเขาธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติมันสิเนาะ
ไม่ดามหูเขานะ นี่นี่พ่อมันนี่แพงไอ้อูฟ่าเนี่ยใครอยากได้เอาอูฟ่าเลยค่ะ พันดีด้วยมันทับแต่ละทีได้สี่ตัวเลยอ่ะได้ทับครั้งเดียวได้ตั้งสี่ตัว
น้ำเชื่อมันแห้ง
น้ำเสื้อดี อ่าใช่ไหมครับแล้วได้ลูกหล่อด้วยลูกออกมาขาวกว่าพ่อ เอ๊ะมันคนข้างบ้านไหมเนี่ย ทำไมไม่เหมือนพ่อ ทำไมหนูไม่เหมือนพ่อทำไมหนูเหมือนคนข้างบ้าน ตีน้อย สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับพี่พีน้อยไว้ไปว่าคือเขาเขาสิเขาสิเครียดได้ว่าเขาคือเอ็ดคือไอ้โมโมซูโม่น้อยเลย
ไปแล้ว
ตัวใดว่าคือพญายตุ่มตัวคนหยุยนะหมาหยุย ที่ว่าว่าหมาหยุยตีน้อยของยาย
บ่แม่นความงามความหยังได้คือข่อยพี่น้องความคุย
ความสกปรกตีน้อย
บ่บาปข่อยหลา
ตาเป็นสีเดียวกับยูมิแล้วตาตีตีหน้าเงาๆรอบ่ลูกบักหลารอบ่ บักหลารอบ่ลูกรอ
เดี๋ยวพ่อจะทิ้งไว้ให้
เออ
เดี๋ยวใส่วิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดเลย
ซูโม่ของยายรอ ซูโม่ของยายหล่อมาก ซูโม่ลูกใครลูก ซูโม่ลูกแม่ยูมิ อ่าลูกพ่อยูฟ่า
โอ้น้ำมัน น้ำมันเบิดเดี๋ยวพ่อเติมน้ำมันครับเติมอะไรหาไว้
เออลูกแม่ยูมิกับพ่อยูฟ่า โอเคไหมครับ แต่ว่าไม่เหมือนพ่อเลยขาวนะครับเนาะ ตายายเขาน่าจะขาวกรรมพันธุ์ยูมิแต่มีใครใครมาเร็วเร็วเร็วใครจะเข้ากล้องมา หล่อคือพี่ไอ้ละเนาะหล่อคือพี่ไอ้ปะ เป็นอะไรอ่ะ ตีน้อยหอมกาแฟ ตีน้อยย่ายหอมกาแฟ อะทำไมเป็นเสียง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขอยานมันเป็นอันหอบคือจังยุมีเนี่ย เสียงในข้อที่สมัครคอกคอกน่ะ ซูโม่มีอาการจะเป็นเหมือนยูมิ ได้กลับมาพันดีๆมาตัวสัวโอ้โอ้โอ้อ่อนใหญ่ทำไมล่ะครับทำไม อ๋อ อ่อนคุณยายวันนี้คุณยายสัญญาเลยว่าจะอาบน้ำอาบน้ำครั้งแรกนะครับ อาบน้ำครั้งแรกครับ อาบน้ำครั้งแรกครับ นะครับ ไปซื้อแชมพูก่อน จิ้มได้เลยนะคะ กาแฟตะกร้าที่หนึ่งที่สองนะคะ อ้อนเก่งอ้อนเก่งครับคุณยายครับอ้อนเก่งครับ ตีน้อยตาตีครับ ตีน้อยตาตีหน้ายาวหนายาวกว่ามูหนาหน่อยๆยาวๆมูจะเป็นหนาหัก ดังง่ำเขาแต่อาตีน้อยจมูกจะยื่นออกมาเป็นเหมือน ไม่เหมือนชิวาว่าทั่วไปเขาเหมือน เหมือนยูเมียทำไมหน้าเป็นยาวๆตาตีๆไงเลย อืมอ่ะหล่อเหรอลูกอาตียายหล่อเหรอครับ อาตีของยายหล่อเหรอครับ อาตีของคุณยายหล่อครับอ่ะนอนนอน เอาขนบักหลาโลนดิฮะคนบักหลาโลน คนน้องหนูร่วงแล้วเหรอทำไมมันร่วงได้อะลูกนะ ปกติแล้วหมาน้อยขนไม่ร่วงนะ จ้อจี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  จ้อจีจ้อจีจ้อจี ข้ามไปตอนได้หลานน้อย เออเลยไปบอกแม่นะ โอ้ยเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ อีกสักสิบปีทั้งหนากับบ่แน่แล้วเขาสิอุ้มไหวบ่เนี่ย สิบปีทั้งหนาว่าเขาสิอุ้มไหวบ่หลาน สิบปีทั้งหนาเท่าไหร่ ก็ไม่เยอะนะห้าสิบแปด ไหวสิถ้าไม่ตุยก่อน ห้าสิบแปดไหวค่ะไหวห้าสิบแปดพอดีเลย แต่ก็แอบแก่ไปนิดนึงไหม คนมีเท่าไหร่ดีคุณยายเท่าไหร่ดีคุณยายสักห้าสิบกว่าไหม อย่าว่าสิบปีเถอะ คุณอยู่หน่อยอยู่แหม คุณอยู่เขาน้อยอยู่สักยี่ แปดยี่สิบเก้าไหม อ่ะยี่สิบห้าเท่าไหร่ ห้าปีปะ ห้าสิบห้ากำลังดี ชอบเล็กเบิ้ลละสิ ยายห้าสิบห้าพอเอาดูดก็ดูดน้องหิวป่ะตีน้องหิวป่ะกินข้าวไหมล่ะข้าวไหมคุณยายแช่ข้าวแล้ว คุณยายแช่ข้าวแล้วน้องกินข้าวไหมครับเพราะน้องหิวน้องหิวครับเดี๋ยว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 ยายป้อน ลูกกูหิวข้าวสัว แช่ข้าว อันนี้ไงนี่ไงอ่ะป้อน นี่ เอ้ามันมันอันนั้นยังมันนิ่มไปนี่ น้องลงไปกินเด้อ ตีน้อยน้องลงไปกินนะลูกมันนิ่มแล้วครับ มันนิ่มแล้วนะครับ สามารถกินได้เลยนะครับอันเนี้ยชิมดูก่อนไหม อืม นี่ เดี๋ยวคุณยายทำทำชิ้นเล็กให้ ทำเป็นชิ้นเล็กๆให้หนู วันเขากับพันเที่ยวกินเบิดมือเลย แช่ไว้แบบเนี้ยเบิดมือเลยให้ให้เม็ดอาหารเม็ดมันนิ่มเขาไม่ชอบกินไอ้ที่อาหารเปียกอะ สังเกตดูแล้วมันเรียกกินไงเพราะเขาเมื่อเริ่มอยากเคี้ยวแล้วไงเขามีฟันนะ เลี้ยงหลาน เขาเริ่มมีฟันแล้วเขาทุกคนก็อยากเคี้ยวกันหมด โอเคป่ะมามามาเร็ว มา มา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  อ่ะเร็ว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 ตื่นตื่นตื่น ตื่นกินข้าวเร็ว ไปไหนแล้ว อุด้งไปใส่ ด้ง ด้งครับ เอาบักด้งไปใส่ ตีน้อยกินผู้เดียวละลุยผู้เดียวเลยพี่นะ ตีน้อยลุยคนเดียวเลย เก่งมากครับลุยเลย หิวเข่า ดูดปากจุ๊บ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 นมแม่ก็เริ่มบ่บ่หลายแล้วหมอว่านมบ่หลายต้องกินข้าวเม็ดอาหารเม็ดกินได้ก็คือกินแต่กลัวแม่เขากลัวติดคอแม่เขาแล่นส่วนยูเมีย คุณยูน้อยแต่คุณพีพีสิเถ่าได้คุณแม่เนี่ยเยว่าเขาเถ่าแล้วก็สิว่ามั่นใจ เออผัวเถ่าว่าเป็นอย่างดอกขั้นเมียเถ่านะยุง ผัวเถ่ากว่าว่าเป็นอย่างค่ะ เขารักษาตัวก่อน ว่าที่สามีก็ได้ให้เขารักษาตัว เอวเดี่ยงก็บ่ได้ได้หลานน่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอืมถ้าข่อยว่าตามป้าตามดงอีกแล้วเขาก็ที่ว่าว่าเพื่อนเคยได้ไหม เอาแต่เพื่อนลูกเขย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะข้อจอเข้าใจมาค่ะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย ว่าที่ว่าสัน <laughs> แม่นว่าพี่วันนี้ อีกแล้วข่อยคันเห็นเดี่ยงข่อยก็โอ๊ย มันคือไปนานวะ สวัสดีนะคะสวัสดีโบวี่ค่ะสวัสดีนะคะ จิ้มได้เลย อะไรนะคะ เออ สั่งกาแฟแล้วค่ะแม่อุ้มขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยืนยันตะกร้าได้เลยนะคะคือกดไว้แล้วก็คือยืนยันตะกร้าได้เลย พารามันก็บ่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าตอนนี้ TikTok เขาบ่ได้มีแต่ flash sale อหย่างเขาตั้งพารามาก็คืออยู่พาราเดิมอยู่ คนไอ้ตีน้อยล้นแม่พี่น้องใส่เสื้อดำแบบนี้ กะว่าอาบน้ำไว้แต่เช้ากูสิคั่วหมูคั่วหมาตัวมื้อนี้ ทั้งหมดหกตัวที่ข่อยต้องรับผิดชอบ โซโล่พวกมันมื้อนี้ อาบเองค่ะกลัวแบบ คนอื่นอาบแล้วแบบไม่ได้เหมือนตัวเอง อยู่มีอยู่ฟ้าไม่อุ้มอาบเองตลอดถ้าอยู่บ้านก็พวกมะขามมะเขือมนี่ค่อยกระจับอาบเอง ตัวใหญ่แค่ไหนค่อยก็ไม่กลัวไอ้ซาเล้งเห็นว่าหมาเขาเจ้า อเมริกันบูลลี่อ่ะข่อยยังจับของเขามาอาบได้เลยมันยังบ่มีเป็นแล้วทำไมต้องทำลูกยูมิ ไม่ให้ยอมให้ตีน้อยกินนมแหมกัดลูกทำไมอ่ะ อุ้ยลีตนแท้ เป็นอะไรเป็นอะไรทำตีน้อยทำไมทำลูกทำไมโอ้ โอ้บักหลาถือเขาไล่ ถืออีแม่ไล่ ยูมิ แม่มึงนี่นิสัยบ่ดี เขาให้กินเขาเขาก็บอกพากินข้าวแล้วทำไมหนูจะไปแห่นนมเขา เขาเจ็บพากันมีแขวแล้วเนาะเขาเจ็บนม เข้าใจบ่ลูก เข้าใจว่าเออครับอืม ซูโม่ โดนยูมิวัก เขาสอนลูกเขาก็จะวัก เขาไม่ให้กินนมตอนนี้เพราะเขารู้สึกเจ็บคิดว่านะเพราะว่ามันมีแขวไปแล้ว เขาให้กินเป็นเวลาว่าให้แบบ นึกอยากดูดตอนไหนก็ดูดนะซูโม่เขาจะติดนมอ่ะคือกินข้าวเสร็จก็จะไปดูดนมก่อนอะไรเงี้ย แล้วตัวเองมีฟันไงลูกแม่เจ็บ กินข้าวให้อิ่มๆแล้วหนูก็นอนได้ไหม ได้ไหมไม่ไปไม่ไม่ไปติดนมได้ไหม ได้ไหมครับ หรือจะกินนมเดี๋ยวยายชงให้เอาไหม ได้ไหมครับ นมนมแม่เริ่มหน่อยแล้ว น่ารักมาก น่ารัก ซูโม่เขาหิวเขาไปกินข้าวแล้วเขาก็อยากแบบเขาก็ติด skinship แม่เขาเนาะ คือเด็กหน่อยคือลูกเขาไปอยากเศร้านมเหมือนติดเต้าอะ แล้วบัดนี้ มันอันนี้บัดเนี่ยมันอัน มันเจ็บมันมีแขวมันก็แห่น กาแฟแปดสอบหนูกินสองอาทิตย์สิบดแล้วจิ้มอีกเลยฮันนี่จิ้มอีก แม่ได้อะไรให้ลูกๆกินแม่วันนี้ก็สิผัดเปรี้ยวหวานกับจะเจียวไข่กับกรอบทำไข่ฟู ผู้ใดอยากกินกับมามันมาแล้วไป เขามาจากสุรินทร์ไปบ่แม่นเขาไปงานต่ออีกบ่ บ่เห็นเด้ หนูแม่สุดได้เปิดบินตัวแทนละติแม่ ได้ ใครอยากเป็นพันธมิตรใน TikTok อ่ะก็ง่ายดีนะ TikTok ก็คือเขาจะจัดแบ่งผลปันผลให้เราเลย ตามนั้นเลยนะคะใครลงตะกร้าได้ก็ดึงตะกร้าไปได้เลย ซูโม่ดื้อบ่แม่อุ้มซูโม่บ่ดื้อเป็นเด็กที่ไม่ดื้อ คนที่ดื้อหน่อยจะเป็น อ่าดื้อแบบน่ารักดื้อแบบ friendly จะเป็นนัตโตะ บ่ดื้อบ่ดื้อ ตัวที่ดื้ออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงผู้หญิงเขาจะดื้อทั้งคู่ อ่ามิโซซุป หมีแพนด้าตัวนั้นตาดำนั้น มิเขาจะเขาจะดื้อกว่าผู้ชาย เด็กผู้ชายสองตัวนี้ไม่ดื้อ ซูโม่ไม่ดื้อ อ่าอุด้งก็ไม่ดื้ออุด้งจะ introvert กว่าตัวนี้อีก คือจะไม่สุงสิงกับใคร เอ่อตอนนี้จับแยกเพราะว่าเขาไปตามดูดนมยูมิแล้วยูมิจะวากเขา โอเคแม่แม่นอนแล้วโม่นอนไหมครับโม่ไปกินข้าวแล้วนอนนะครับ จิ้มได้เลยนะคะกาแฟใครอยากเป็นตัวแทนก็ติดต่อมานะคะ inbox เข้ามาหาแม่อุ้มก็ได้หรือที่บริษัทนะคะที่ วาย เค เค ได้เลยนะคะ พี่ๆขอพักรักษาตัวค่ะแม่ลำไยบอกเมื่อคืนในไลฟ์ ใช่ค่ะเขาก็เจ็บจริงแหละถ้าบอกเจ็บอีหลีเขาก็จะ บ่มีการพักรักษาแล้วนะเจ็บ เขาเดินก็ยังเดินลำบากเลย ใครโดนเขาไปเต้นได้ อืมสิถามลูกอยู่มื้อนี่คันมันมามันอยู่นี่บ่บ่นี่หรือว่ามันไปไส หรือว่าหันได้มาจากสุรินทร์ก็บ่รู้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 อืมท่านเฉียวเว้ย จิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้เลย ใครอยากมีหุ่นสับ เอวสับ สับอย่างสับสน ไม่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 สับสนนะคะนี่เสื้อตัวนี้ไซส์ M รัดรูปเวอร์ทุกคนเห็นพัฒนาการแม่อุ้มใส่เสื้อไซส์ M ไซส์เสื้อพวกเนี้ย ตั้งแต่อยู่คอนโดใช่ไหมเห็นป่ะตรงนี้มันหลวมตามยามนี่แสดงว่ามันหลวมลงมาอีกส่วนของตัวนี้เขาหายไปเนี่ยเริ่มมีหายปลาร้าเห็นป่ะ แต่ก่อนบ่เคยเห็นไหปลาร้าบ่เห็นไหล่เขาเป็นจังซี่เด้มันเป็นซี่เด้มันก็ค่อยๆยืดออกยืดออกยืดออกทำไมคอยืดขึ้นเหรอมีคนถามว่าแม่คอยาวขึ้นไหมมันไม่ใช่คอยาวขึ้นมันจอยลงนี่ค่ะตัวช่วยกินอยู่นี่นี่กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ เดี๋ยวช่วงบ่ายถ้าวันนี้จะกินข้าวกับลูกลูกอีกกินเยอะก็จะกินบ่ายอีกหรือค่ำเด็กๆเมื่อวานที่ร้านทำเล็บถามว่ากินค่ำได้เหรอแม่กินได้นอนได้เหมือนเดิม แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาจ่อยลงเยอะมากแล้วเขาบอกกินหนูกินก่อนนอนหนูยังนอนได้เลยเห็นปะ ในความเป็นนี่ เมื่อก่อนใคร